สวัสดีค่ะนักเรียนป ห้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องทศนิยมนะคะ ขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะ เขียนวันที่วันอังคารที่ สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษว่าทศนิยม เสร็จแล้วเขียนคำสั่งจงเขียนคำอ่านทศนิยมต่อไปนี้นะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งตรงนี้นะ เวลาเราอ่านเราจะอ่านแยกกันระหว่างเลขหน้าจุดกับเลขหลังจุด หนึ่ง ตรงนี้เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันคือเลขหน้าจุดถูกไหม จุดเขาอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเลขหลังจุด เลขหน้าจุด เราจะอ่านตามหลัก ส่วนเลขหลังจุด เราจะอ่านเรียงตัว หน้าจุดอ่านตามหลักยังไง ตรงนี้เราจะอ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ใส่เลยค่ะ หนึ่ง ร้อย ยี่สิบ สาม อ่ะ อ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เสร็จแล้วหนูเจออะไรเอ่ย เจอจุดถูกไหม หนูก็อ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุด เลขหลังจุดตรงนี้เราอ่านเรียงตัว อ่านตัวแรกก่อนคือเลขอะไร ห้า ตัวหลังคือเลขสี่ เราจะอ่านว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุด ห้า สี่ เห็นไหมคะ ครูอ่านตามตัว อ่าน ห้า สี่ ไม่ใช่ ห้าสิบสี่ นะคะ เลขหน้าจุดเราอ่านตามหลักเหมือนเดิม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย หนึ่งร้อย ห้าร้อย หกร้อย แต่ถ้าเลขหลังจุดเราต้องอ่านเรียงตัวนะคะ เป็น หนึ่ง สอง สี่ ห้า อะไรแบบนี้นะ อ่ะ โอเค ไม่ยาก มาดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สอง ตรงนี้คือเลขหน้าจุดถูกไหม เลขหน้าจุดเราก็จะอ่านว่า ยี่สิบสอง ถูกไหมคะ ต่อมาเจอจุดใส่คำว่าจุด อ่า ยี่สิบสอง จุด คราวนี้เลขหลังจุดอ่านเรียงตัวค่ะ ตัวแรกคือ ศูนย์ ตัวที่สองคือ แปด เพราะฉะนั้นข้อนี้จะอ่านว่า ยี่สิบสองจุดศูนย์แปด โอเคนะ เลขหน้าจุดอ่านตามหลัก เลขหลังจุดอ่านเรียงตัวนะคะ ต่อมาดูข้อสามค่ะ เลขหน้าจุดตรงนี้หลักพันถูกไหม ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน สองร้อย ห้าสิบ อ่ะ ต่อ เจอจุดใส่คำว่าจุด เสร็จแล้วเลขด้านหลัง อ่านเรียงตัวค่ะ ตัวแรก สี่ ตัวต่อมา ห้า ตัวต่อมา หก ตัวต่อมา เจ็ด เพราะฉะนั้นข้อสามเราจะอ่านว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุดสี่ห้าหกเจ็ด นะคะ เรื่องนี้ไม่ยากนะคะ ทำลงในสมุดมาส่งครูด้วยนะคะ นักเรียน อาจจะได้มีคะแนนเก็บนะคะ ขอบคุณค่ะ